เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ทุกท่านวู้นี่อยู่ผมโบ๊ทอยู่กับเฟิร์สอยู่กับน้องคนใหม่นะที่เราอยากจะแนะนำเลยน้องเติ้ลเติ้ลนะครับโอเวอร์
อู้ แนะนำเลย ครับ
โอเวอร์ไรนะครับจุดจบของชีวิต
เอาอะไร
<laughs>
ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไปรู้จักกับพี่เขา
<laughs> มุก มุกนี้เล่นกี่ทีก็ฮา
วันนี้อยู่ใน map นะครับผม สิบห้า Dropper Game
แบบ
อ่านให้เป็น accent ภาษาอังกฤษเลยดิพี่
อ่าเอ็กเซนเซ
fifteen droppers games
เออมึงต้อง
อ่ามี S ด้วยมี
เกมเดี๋ยวเกมไม่มีเอสนะ
S S นี่ไอเกมนี่มี
อ่าอ่าเออเออ
S เนี่ยแต่ไม่มีตัว E เนี่ยเกมมันเกมอ่านเกมอะไรวะเนี่ย
เออแล้ว
G M A M
นั่นสิ
S
มันไม่เกมมาเนี่ย โอ้โห
ไอ้ fifteen droppers G M
คือน่าจะเป็นชื่อคนสร้าง
G M G M เหรอ ช่างมันเถอะไปเริ่มเลยดีกว่าไป
คือ เราอยู่ตรงนู้นแล้วแบบเรามองอ่านแบบเราคิดว่ามันเป็นเกมตั้งนานแล้วเนี่ยรู้สึกอ้าว
โอ้
เริ่มมาไง
โอเคเฮ้ยเข้ามาครับรู้สึกว่ามันแตกต่างมากเลยมันต้องไล่
เราต้องเลือกพี่ว่าเราจะไปอันไหนก่อนดี
ไม่มันปลดตั้งแต่ทีละเลเวลไม่มีการที่แบบไปอันไหนก่อนปกติ dropper อาเรียวเก่าจะ
ไม่ปลดไม่ปลดมันเออเออว่ะปลดจริงด้วยว่ะ
ใช่ ใช่ มาแล้วนะเดี๋ยวดูขอดูก่อนอย่าเพิ่งเข้า
กดเหรอ
เข้าแล้วไม่ทันแล้ว
อ้าว
โอ้ไม่ดูเลย
เฮ้ย ตัวอะไรผ่านหน้า
เฮ้ยเข้าทีละคนนี่ว่ะ
อ๋อ
พี่ไม่ได้เข้ามาผม
ไป โอ้โอ้
เลเวลวัน
มันมีอะไรหมุนด้วย
ด่านไหน เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นเป็นหลุม
หรือผมหลอนวะ
เอ้ยพี่โบ๊ทไปก่อนแล้วเหรอ
ถึงละ
ไปแล้ว
โคตรไว
บอกเลยว่าโคตรเก่งเลยด่านนี้
เอ้า
โอ้ผิดด้านผิดด้าน
เอ้าตายหมด
อ้าว
สวัสดี เจ้าคือใครเราคือ
สวัสดีโซเชียลแคม
อันนึงนึงขอมองหาทางก่อน
โบส พวกนั่นน่ะนะไม่โดดลงมาสักทีโดดลงมาก็ตาย
เอ้ย
มาแล้ว
ไปสิบศพแล้วเจ้าได้เก่งมากเลยรู้เจ้าเจ้าโบสเจ้าได้เก่งมากเลย
อะไรอะไร
อ้าวให้ลงเสียเงินเหรอ
เออลงน้ำ
สวัสดี
<laughs> ไม่รู้
ผมคือ skeleton อ้าวหัวหาย
สวัสดี
โอ้
พี่โบ๊ทหัวหาย
อ้าวพี่โบ๊ทผู้ไม่มีหัว
แฮ่
อืมผมยึด
ปะ
ไปพี่ขุดแร่
เอ้ยงั้นผมเอาหุ่นก็ได้
ขุดแร่
ไม่ใช่เฮ้ยดูดิแปลกตรงแปลกหนึ่งตรงเท้าเรามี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 แสง
อะไร
แสงอันนี้จะสีทีวีเพื่อคุณ
วันนี้จะแตงปะ ไปไหวพี่โบ๊ท
มา
อ้าว
เฮ้ยพี่ข้างในมีกล่องมาดึง
ไอยพี่พี่พี่ขุดขุดขุดอุดอุดเลย
ข้างในมีกล่อง
ฮะ
จะเข้าข้างใน ข้างในมีกล่อง
นี่เหรอ
มีหัวว่ะ เอ้ยมีกล่องอ่ะ เอ้ยกล่องผ่านนี่ว่ะใช่ป่ะ ไอ้พรีเซนต์
เฮ้ยกล่องแล้ววะ
วัน
โอเคลงละ ปะ เต้นปะ
ผมยึดด้วยผมเอามาด้วยอ่ะดิ
อ่ะ
ปะเต้นปะ
ทิ้งเฟิร์ไว้นี่
อ่าเลเวลสองมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยแกะ
คุณนึงผมอยากใส่ว่ะทำแฮทได้ไหม
ใส่ดิใส่ดิ
ใส่ไงอ่ะอ่า
เอ้ยหัว
เอ้ย
ไป ไป
<laughs>
ไปเลยดีกว่าไป
ไปอันนี้เป็นเหมือนเหมือนด่านน้ำแข็งเลยอะดูดิเห็นปะ
โอ้ย
ข้างหน้า
น่า
เลเวลทูเอ้าล่วงโอ้โห
ไป
เอ้าดูกันน้ำ
อ้าว
โดนหลอกดาวอ่ะ
อ้าวผมผ่าน
ผ่านไปเดี๋ยวก็ตาย
เออผ่านละ
โอ้ย
เฮ้ยมันมีมันบอกป้ายมันบอกว่าให้ขึ้นข้างบนอ่ะข้างบนมันมีกล่อง
ให้ขึ้นข้างบนเออ
อ๋อมันมีกล่องพี่มันมีกล่อง
พี่ขอ ไหนไหนพี่ขอรู้ด้วยมีในกล่องมีอะไร
โอ้ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ในกล่องมีกล่องพี่
นะ
กล่องอะไร
เฟิร์สไปแล้วเหรอ
เอามาแล้วเอาแล้ว
เอา
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเปลี่ยนเป็นหัวเป็นหัว เป็นหัวเป็นหัว
ไหนอะ
อ่าเขาแล้วผมเข้ามาก่อนเลย
นี่ไงที่พื้นเป็นหัวเป็นหัวั
เฮ้ยห วอ้าหัวสีฟ้าโอ้โหเท่
ไปเราไปกันดีกว่า
เล่าขบวนการหัวสีอีอี ไปฮะต่อไปให้หัวเติ้ลน่าเป็นสีน้ำเงินถ้าพี่เดาไม่ผิดนะ
อยากได้สีดำอะ
สีส้มเป็นสีส้ม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหัวสีส้ม
เอ้า เดี๋ยวนะผมมาอยู่ที่ไหน
เออ
เดี๋ยวผมอยู่ไหนวะ อ๋อ เพิ่งจะเข้าแมป
โอ้ เฮ้ยด่าน
เอื้อตาย
โอ้
ด่านนี้ยากอยู่ด่านนี้ยากอยู่ด่านนี้ยากอยู่
ไม่ยากพี่ไม่ยาก
คอยพี่ถึงละ
โอ้
ถึงแล้วเหมือนกัน
ทำไมผมเป็นรู้สึกเป็นคนสุดท้ายทุกที่เลย
เอ้ามันมีข้างล่างอีกทีหนึ่งเหรอ
ทุกครั้ง
เอ้ย
ไอเราก็อยู่ข้างบน
เฮ้ยเจอแล้วกล่องสีสีม่วงนี่อ่ะ เต้นมา
โอ้ไอเติ้ลเลยเนี่ย
ต้องไอต้อง
เดี๋ยวยังไม่ผ่าน
พี่อย่าว่าในกล่องเลยผมเก็บแม้กระทั่งกระจกอะ
นะ <laughs>
ผ่านแล้วอ้าว
อ่ะเต้นอ่ะเต้นหัวที่ใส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 ่นี่
ไหนพี่
เออหัวของขวัญ
ทำไมผมมองไม่เห็นใครวะ
ใส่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 หัว
โอ้
อ๋อโคตรเท่ <laughs> ขบวน
มนุษย์แต่สี
ขบวนการมนุษย์กล่อง มามา
บนมายัง
มามามา
มีสัตว์ประหลาดให้ฆ่าไหม
ดูดูเฟิร์สดูเติ้ลเฟิร์ส
โอเคดูละ
หวัดดีสีแดงเขาคือ
แทนแทน
ไอเก
สีกินเขาคือกิน
เราคือน้ำเงินนะ
นี่ไงสายพี่นัทเลยเนี่ยสายเขียว
อุ้ยอุ้ยลายลายลายอุ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยมันมันเหมือนเป็นกระถางกระถางต้นไม้เลยด่านเนี้ย
เอ้ย
ใช่
คือแบบมันมันมันมีเอฟเฟกต์แล้วแบบอ่ะถึงละ
ใช่เลยแหละ ไปแล้ว
คือแบบ
โอ้ย
เอื้อตาย
ตายอีกแล้ว
คือแบบ คือแบบมันมีเอฟเฟกต์มาเว้ยแล้วแล้วแบบ มีมา
อู้ผ่านแล้ว
เอื้อเอื้อตาย
มีเอฟเฟกต์มาทำ
เฟิร์สทำไมเฟิร์สช้าจังเลย
ได้ได้ได้มาละ
มีเอฟเฟกต์มาทำไมก็ไม่รู้แบบมาแล้วทำให้เราเรามองมองมองเท้ามองเท้าเรายากอะ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ว่าป่ะ
แล้วมันจะให้เราลงมาทำไมเนี่ยพี่
นั่นสิ
พี่อยากรู้ขึ้นมามีอะไรไง
มีมีหัวเปล่า
มีกล่องไง
โอเคกล่องสีสีทองโอ้ผม
เก็บกระจกมาให้ผมด้วย
กระจกอยู่ไหนอะ
กระจกรอบๆอ่ะ รอบๆกล่องอ่ะ
เอา <laughs> เอาด้วยเหรอ เอาไปเผื่อ
เอามาให้หมดอ่ะ
<laughs> ป้อนป้อน
เออเอาไปเผื่อได้ใช้เนาะ
เปล่าผมอยากเก็บ
อ้าว
ดูก็คือสีทอง
เอาเอากระจกมา
อะไม่ไม่ให้
ไม่มีพี่ไม่ได้ไป
อยู่นี่
พี่ว่าเขาน่าจะให้เราให้เราเก็บกล่องแน่เลยเก็บกล่องแบบ
ใช่ให้เก็บกล่อง
เออเหมือนว่าตอนท้ายน่าจะมีอะไรสำคัญสำคัญว่ะ
เพราะว่ามันเขียนว่า
เลเวล
present present เอ้า
ห้า
วันหนึ่งทำไมบอลมันมืด
ทำไม ทำไมมันมันต้องโดดอะเฟิร์สเหยียไอ้โดดโดดโดดเฟิร์สโดด
เฮ้ยมันก็ไม่ยากมากนะด่านด่านหลังๆเนี่ย
อ่าเข้ามาแล้ว
แต่มันมันยากตรงที่แบบ จะอาจจะผ่านละ
เอ้ยอืม
เอ้าเกือบผ่าน
พี่ผ่านแล้ว เขา
เอ้ยโอ้โหนิดเดียวบล็อกเดียวเองอ่ะ
ผ่านละ
โอเคเฮ้ยกล่องสีม่วง
มั่วแล้วเหรอ
ผ่านแล้วมาถึงแล้ว
มันมีกระจกไม่มีกระจกอันนี้มีกระจก
นี่ไงกระจก
เออว่ากระจกหายไปไหนวะ
วะ
นี่เฟิร์สม่วงนี่เฟิร์ส ชมพู
ไหนพี่โบละอ๋อ
นี่ใส่เฟิร์สเลยใส่ชมพู
เฟิร์สเอาเปล่า
ก่อนแล้ว
ไม่เอาอะ
เปลี่ยนดิจากสีแดงสีชมพูอะไรเงี้ย
ไม่ผมชอบสีนี้
อ่าพวกเราหวานแหวว
มีสีน้ำตาลมาเราเอาสีน้ำตาลมาได้เข้าชุดเข้ากับชุดหน่อย
ไม่มีเดี๋ยวต้องไปหาต้องไปหาไป
นี่เราผ่านกันไวเกินไปปะ
อืมนั่นสิ
เออว่ะ รู้สึกว่าเราเมฟเนาะ
เฮ้ยผมใส่ชุดเกราะแบบ
ไม่พิงขิงเลยพี่
เฮ้ยขโมยชุดเกราะ <laughs> พวกเรานี่ขี้ขโมยจังเลย
เอ้ยเอาหัวคืน
อันนี้
ไปแล้ว
ลืมไปผมยังไม่ได้ใช้
นี่เป็นกล่องสีดำถ้าพี่เดาไม่ผิดด่านนี้
โอ้
เอ้ยเอ้าคือแบบจำมาบังทำไมไอ้ปลาเนี่ยโอ้โหไม่บังที่ผ่านไปแล้วครับ จริงๆ
ฟุบโอ้ตายตอนจบ
เหมือนกันเลย คือตอนที่พี่ลงมาเว้ยเฟิร์ส
ปุ๊บอ้าวตายตอนจบไปแล้ว
โดนปลาบังอ่ะ
เริ่มยากแล้วแน่เริ่มยากแล้ว
อ่าผ่านแล้วเว้ย
ผ่านแล้ว
เก็บกล่องแป๊บ
เว้ยโง่ไม่ทัน
ผมนี่เป็นทำไมรอบนี้ผมช้าวะรอบแรกทำไมเราผ่านได้ง่ายๆเลยวะโบ๊ทเอ้ารอบสองอุดรูรูที่โดนโดนประจำเลยนั้นเราอยู่ห่างๆครับอยู่
ไปงั้นเราเปลี่ยนแมปกันเลยดีกว่า
ไป
อ๋อไม่รอ
<laughs>
ไม่คิดจะรอพี่ได้หรือ นั่นนั่นไง รัวๆเลย
นี่
รอรอพี่โบ๊ทรอพี่โบ๊ท
นี่เดี๋ยวพี่โบ๊ทผมรอหน้าวาพี่
เฮ้ยทำไมพี่ผ่านไม่ได้
รอนะวะ เติ้ลรอนะวะ
รอหน้าวาพี่พี่
แบบพี่โบ๊ทโผล่ปุ๊บนี่เดินถอยหลังเข้าเลย
ครับ moonwalk เข้าเลยครับพี่
เออ มาเข้า มันเอากันจริงด้วยวะ
ไปละ
<laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยด่านนรกได้เลยอ่ะ
อ้าวเฟิร์สไปเฟิร์ส
ไม่ทันผมอ่ะ
<laughs>
อุ้ยตายเลย
เกลียดไอ้ไอ้ปลานี่มากเลย
ตาปักเป้า
โอ้โห
เฮ้ยโอ้นิดเดียวเอง
เอ้ย
เอ้าโอ้
โอ้
สกิดติ่ง
เฮ้ยพี่เห็นเมื่อกี้พี่เห็น ลางๆเว้ย
เอื้อ ลางๆคืออะไรพี่ความตายอะไร
ลางๆแบบ มัน <laughs> มันมีไอ้นี่เว้ย
ล้างล้างไปนรกพี่
ไม่มันมันมีลางๆคือนี่เว้ย
ผ่านแล้วพี่
ถามกันมันมันมีลางๆอะไรรู้ป่ะ
ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้วมันขึ้นอยู่ข้างบนอีกแล้วพี่
ผ่านมาให้แค่จำ
มันหนึ่ง ขออีกรอบ
เดี๋ยวทางนี้มัน กล่องอยู่ไหนอ่ะ
เออเป็นไงล่ะ กล่องเหรอ
เออพี่โบ๊ทหายไปไหนแล้ว
ขึ้นข้างบนนี่ไง เนี่ยพี่โบ๊ทมันยึดกล่องไปแล้ว
กอง กองเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเก็บกระจกไปเฟิร์ส
เฮ้ย
<laughs> เก็บอยู่คนเดียวเนี่ยนะคนอื่นเขาไม่มีใครเก็บหรอกเอาจริงๆอะ
ไปต่อไปด่านมังกรแล้วเฟิร์สมาเร็ว
ฮะ
ด่านมังกร
ทุบไข่มังกรพี่ทุบไข่มังกร
ไปทุบไข่มังกร
ทุบไข่แล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ
เลเวลแปด
อย่าไปทุบเดี๋ยว
กระโดดดีครับรอยล่ะ
โอ้โหย
มันเดี๋ยวมันฉก โอ้โอ้ยตก
ยาก ยากจริงยากจริงยากจริง
สะกิดเลย
โอ้ย อ้าวแล้วผมทำไมผมกลับมาด่าน
พี่อยากให้
อ้าว
นรกอ่ะ
แม่งมีกระจกสีดำด้วยโคตรเกรียน
เออพี่ พี่อยากให้ชีวิตเราเหมือนเกมจังเลยแบบตายเกิดตายเกิดได้
อ้าวแม่งมีกระจกสีดำไปแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมผมมาเกิดในด่านนรกอะพี่
อ้าว
อ้าวเจอกระจกสีดำไปแล้ว
ไปเกิดในนรกยังไงก็ออกมาสิ
อืมเราต้องมาเล่นใหม่เลยอะพี่
อ้าวแปลว่าเองไม่ผ่าน
เออกระจกสีดำไปแล้ว
เมื่อกี้ก็ไปถึงนะ
แปลว่าตายไงโดดลงมาใหม่ เฮ้ยมีกระจกสีดำด้วยโคตรเกรียนเลย
เจออะไรกระจกสีดำเนี่ย
ตายอีกแล้ว
ปุ๊บผ่านแล้วพี่เป็นไงล่ะโหรอบเดียว
รอบเดียวบ้าเลยเมื่อกี้ตายไปหลายรอบเลย
รอบเดียว ไม่ลงลงรอบเดียวเลย
มันก็ต้องลงรอบเดียวผ่านอยู่แล้วไอ้เฟิร์ส ลงรอบสองรอบเมื่อผ่านอ่ะได้หมดได้ได้สีอะไร
เฮ้ยพี่ ได้สีน้ำเงิน
ไหนไหนไหนโชว์โชว์โชว์ถือดิอ๋อนี่ที่ใส่อยู่เหรอ
ไม่ให้ นี่นี่นี่อันนี้
ไหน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 เฮ้ยลองลองเปลี่ยนใส่หัวดิ เฮ้ยเท่
ตายไปสิบกว่ารอบแล้ว
ไอ้ใส่นี้ดีกว่า <laughs> ลอยเต้นปะ
เออนั่นสิรอมั่งสิผ่านแล้วเนี่ย
สายเหลือง
ข้าคือแชมพู ไหนเต้นผ่านแล้ววะ
เออไอ้นี่มันต้องผมมันนั่งเล่นด่านมังกรใหม่เหรอ
อ๋อ
ใช่
อ้าวใช่ผ่านใครผ่านมันเหรอ
อืมน่าจะใช่นะเอา
นั่น <laughs> ใช่ป่ะเราเราต้องไปเปิดหรือเปล่า รอเติ้ลก่อนแล้วกันพี่รอเติ้ลอยู่ข้างนอก
อืม
มันเปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอเติ้ลใช่
พี่
รอมันมา
พี่โบ๊ทรอไปเลยพี่อีกประมาณสิบตาถึงจะผ่าน
โอ้นั้นไปนั้นไปเหรอปะปล่อยเติ้ลเล่นไป
ไปเราตะลุยกันเลย
แล้วก่อนแล้วก่อนเนี่ยเดี๋ยวผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วโอเคผ่านแล้วพี่
ตายซะพี่บอส
เดินมาเลย
ลงไปลงไป
มาแล้ว
เอาหูยอันนี้ยากจริงเลเวลเก้าเนี่ย
ฮะยากอ่ะพี่ผมผ่านแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ลงรอบเดียวเลยเนี่ยของจริงเลย อันนี้ไม่ตายด้วย
เฮ้ย
อ้าวเหมือนใครตายอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
พี่อะ
พี่โบ๊ทไง
<laughs>
มันมีแง่งอะพี่ไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบแม่งเป็นแง่งๆเลย อ้าว
พี่โบ๊ทนั่งช้าว่ะ
โอ้ตายอีกแล้ว
ผมไปด่านต่อไปแล้วเนี่ย
รอก่อนเฟิร์สรอก่อน
เอาเถอะ
รีบไงรีบ
มึงรีบมึงรีบเล่น
โอ้ โหยากนะเนี่ย
มึงเล่นไปด่านสุดท้ายเลยมึงก็รีบจบคลิปมึงออกไปเลย
ได้ได้ได้
เออมึงไปเลย ปาเติ้ลเดี๋ยวเราให้มันเล่นจบก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นแบบใหม่กัน
เฮ้ยลืมเอากล่องชิบหายแล้วพี่โบ๊ทฝากเอาของด้วย
อ่า
ไม่มีเอ้ยกล่องไม่มีหมวกอ้าวกล่องนี้กล่องเปล่า
ไม่ไม่อันนั้นเอาแล้วอันนั้นเอาแล้วด่านต่อไปดิด่านต่อไป ฝากเอาด่านต่อไปด้วย
ไม่ถ้าเฟิร์สเปิดปั๊บพี่จะเข้าไม่ได้นะ
ใช่เหรอ
เออ
ชิบหายแล้วแล้วผมจบแล้วแล้วผมลืมเอากล่อง เย้เรียบร้อยช่างมันไปพลาดไปกล่องหนึ่ง
เฮ้ยปลาปักเป้านี่มันขึ้นมาไหม
ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง
โอ้ด่านใส่ลุงน่าเล่นมากนึกถึงขนมเลย
อ้าวพี่ลุยด่านไหนอยู่อะ
ใส่ลุง
ด่านกระจกอะนะ
เปิดใครเปิดมันน่าจะเปิดใครเปิดมันหรือมั้ง
เออเพราะผมเมื่อกี้พี่ผ่านมาผมก็มองไม่เห็นพี่เหมือนกัน
เฟิร์สก็จะไม่เจอพี่แล้ว
อ้าวแล้วผมตายอะไรนี่
เจอเจอเจอนี่ผมรอพี่อยู่ จบด่านนั้นฝากเอาหัวมาให้ด้วยพี่
เฮ้ยลืมแล้วลืมเลย
ไม่หัวใครหัว
อืม
หัวมันรวมกันอยู่แล้ว
นิดเดียวเอง
หัวมันรวมกันอยู่แล้วพี่
พี่รู้พี่รู้ว่าเขาทำหัวมาทำไมเว้ย
เอากระจกให้ผมด้วย
พี่รู้ว่าเขาทำหัวมาทำไม
กระจกมันเอาไปแลกของไม่ได้เว้ยเฟิร์ส
กูอยากเอากูสะสมคอลเลกชัน
พี่รู้ว่าเฟิร์สเขาเอาหัวมาทำไม
เอาทำอะไรพี่เอามาใส่หัว
เฮ้ยกระจกมันต่อขึ้นข้างบนเลยเหรอ เออว่ะเฟิร์สกระจกมันมันต่อมันเดินต่อขึ้นข้างบนว่ะ
ใช่
แล้วให้ถ้าพี่เดินขึ้นไปเอาเอาหัวตรงไหนวะ
นั่นแหละเดินขึ้นไปเรื่อยๆพี่
มันบอกให้เราเดินขึ้นข้างบนเพื่อจะไปเอาเอากล่องนี้นะ
ใช่
โอ้โห
แล้วพี่ก็เดินลงมาพี่เดินลงมา
โคตรไกล
เดินลงมาเดินลงมาไอ้เติ้ลตายด่านไหนวะนั่น
ด่านเดียว ด่านมันเอ้ยด่านอะไรนี่แหละปักเป้าหรือเปล่าไอ้ที่มันเป็นหนามหนามอ่ะ ตายยี่สิบกว่ารอบแล้ว
อยู่เลเวลอะไรตอนนี้ต้นเข่า
เออน่าจะสิบพี่
สิบแล้วเหรอพี่อยู่
อันไหนอ่ะ
พี่ยังอยู่เจ็ดอยู่เลย
อันไหนอ่ะ หนึ่งสองสาม
เอ๊ะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮะ พี่อยู่สิบพี่โบ๊ท
พวกแม่ไม่รอด
อ๋อเหรอ
ไอ้ด่านที่มันเป็นปักเป้าสีขาวๆอ่ะที่พี่เบิร์ดบอกไม่ชอบอ่ะ
อ๋อ
ตายไป
อ๋อ
ด่านเก้าด่านเก้าด่านเก้า
เออ
เอ้ยผ่านสักที ตบมือเลยครับ
ต้นจริงด่านเนี้ยเดินลงมาได้นะ
ได้เหรอ
เอาตรงเออ ไม่ต้องโดดมันก็ได้
นั่นด่านสิบ ด่านเก้าหรือด่านสิบ
ด่านสิบอะ
เออผมมาด่านสิบแล้ว
ด่านสิบด่านสิบนี่มันเป็นกระจกปะล่ะ
อันนี้ ใช่อันนี้อยู่ เดินลงได้เหรอ
เดินลงได้
เดินลงได้เดินลงได้
แต่แต่ว่าโดดลงก็ง่าย
เออง่ายแล้วโอเคผ่านไปแล้วด่านตอนนี้อยู่ด่านอะไรกันนะพี่
พี่โบ๊ทอยู่ด่านสิบ พี่โบ๊ทยังอยู่ในด่านสิบเอากองอยู่ รอพี่โบ๊ทก่อนป่ะ
อ๋อ อ่ารอเนี่ย
รออยู่ด่านสิบเอ็ดนานแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วพี่ก็ตายเอา
เย้
เย่
แล้วก็ตาย คือแบบมันขึ้นมาเอากล่องสูงมากเลยเว้ย
แล้วกองเสร็จยังอ่ะ
ตกอีกแล้วโอ้
ได้ละเอาแล้วเอาเอาเอาแล้วตาย
มาป่า
จะโดดลงมาพี่
โอ้
โดดไม่ยากหรอก
ไม่ยากหรอกด่านด่านโดดง่าย แต่มันลายตรงลายตาตรงสีแหละโอเค
ว่าไงหมวกสีน้ำเงิน
พี่เกียรติเลย dropper ทำไมต้องมีเสียงฝน มาแล้วเนี่ย
ปิดฝนดิ
อ่าปิดเดฟิร์สปิดเลย
โอ้
สีใช้ไรป่ะ
พี่บอส
ฮะ
ลองเปิดลองกด enter ขึ้นมาดู
ฮะ
overlay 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 overlay
<laughs>
อืม
ไป ด่านสีขาวด่านอะไรเอ่ยอยากรู้ เฮ้ยด่าน
อ้าว
สีเทาพี่สีเทา
โดดพี่บอสโดดโดดโดด
ด่านมืดว่ะ
แม่งกระดาษดำไอ้แม่งกระจกดำพูดผิด
กระจกดำโดดไปแล้ว เอ้ย
โอ้โห
กระจกดำพี่
อ๋อ
โอ้โห
กระจกดำใจเย็นพี่
กระจกดำ
ให้ให้ข้อสีสีขาวอ่ะ
โหแล้วสีขาวไม่มีอยู่สี่บล็อก
ผ่าน อ้าวไม่มีกล่องให้เหรอ เฟิร์สด่านด่านด่านนี้มีกล่องให้เฟิร์สมันแบบ
อะพี่
หมดแล้วมั้ง ไอ้เติ้ลมันดันหอม
ออกได้แล้ว เฮ้ยกล่องสีฟ้าว่ะ
ยากนะเนี่ย
มันย้อนกลับอันเดิมมาดีทั้งนั้น
ไม่กล่องสีฟ้าโคตรเท่เลย
ก็นั่นแหละย้อนกลับอันเดิมไงเหมือนอันแรกอะอันแรกก็สีฟ้า
ใช่เหรออันแรกสีน้ำเงิน
ไม่ใช่สีฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
เพราะทำไมทำไมเราสองคนยังไม่ผ่านกัน
นี่ไง ทำไมพี่โบเขาผ่านแล้ววะ
แบบได้ นั่นสิ
ง่ายที่ผ่านเลยคือแบบรูแรกผ่านได้รูสองผ่านได้รูที่สามรูเบลเริ่มเลย
ก็เอารู้แรกให้ผ่านก่อนเนี่ยพี่ผมยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
นั่นสิ <laughs> เปลี่ยนด้านไหมเฟิร์สเปลี่ยนด้าน
เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านช่วยได้เปลี่ยนด้านช่วยได้
โดดดิ
เป็นด้านช่วยได้
ช่วยไปตายไงครับพี่
เฮ้ยเจ้าปุ๊บปุ๊บเกือบผ่านว่ะ
ช่วยได้ช่วยได้
ศพแม่งร่วงลงไปแล้ว
รอฮะ
<laughs> มันติดริมเลย
สมรู้
ศพแม่งร่วงลงไปเลย
ลงริมริมดีดิเออเนี่ยเออเออเห็นป่ะง่ายเห็นป่ะพี่บอก
เอ้ยใช้ได้ว่ะ เออเยี่ยมไปเลยว่ะ
โอ้
เราโคตรง่าย
ความแหลกช่วยชีวิตด้วยพี่
ยนิดเดียว
ความแหลกช่วยชีวิตด้วยพี่
พี่บอกด่านเดียวโคตรง่าย
โดดลงมาเกือบจะตายอยู่แล้วแม่งวาบขึ้นข้างบน
เติ้ล เติ้ลมันก็ไม่เปลี่ยนรูแล้วด้วย ดูดูตัวเอ้ยเอาเอา
เฮ้ยโอ้ยนิดเดียว
เห็นเลยหน้าติดกระจก เติ้ลเร็ว
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้มันเออแหลก กันแหลก
กล่องกล่องมันเนียนได้ไหมวะ
ชายกล่องอยู่ข้างล่าง
อ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้แมปไม่โหลด
เติ้ลเดี๋ยวพี่ต้มมาม่ารอนะเติ้ล
อ่าพี่โอเคเลยพี่
เดี๋ยวผมสร้างบ้านรอ
พี่เดี๋ยวพี่เต็มกดเอเนี่ยกดดูแชทได้เลย อ้าวมัน
เราย้ายเลยเหรอได้ไหม
เดี๋ยวนะมันแมปมันไม่โหลดอ่ะอ่ะโหลดแล้ว
เฮ้ยแมปต่อไปแมปน้ำแข็งว่ะพี่
สงสารวะ <laughs>
คือมันต้องไม่ตายรัวๆพี่คือมันแมปมันไม่โหลด
โอ้พี่โบ๊ท มาสิบสองยากใช่ไหมเลย
ไปแมปสิบสองแล้วเหรอ
เออไปละ
มามาดูมามาแวะดูเฉย
เออแวะดูดีกว่า
ทำไม รู้สึก ชื่อขึ้นรัวๆเลย เฮ้ยอีปลาอื้อหือ
โอ้ยากอยู่เนี่ย
ใช่ น้ำแข็งมันเยอะมาก
โอ้ยากมาก เอาไงพี่โดดรอเติ้ลได้เลยแล้วเติ้ลจะไม่ผ่านแบบนี้เลย
ครับพี่
แล้วเติ้ลจะไม่ผ่านเลเวลนี้พี่บอกเลย
<laughs> ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
แบะ ยากมากเติ้ล
มาแล้วก็จะรู้เอง
ขนาดตัดสิบเอ็ดยังไม่ผ่านเลย
frame rate ตกอะด่านเนี้ย
พี่เมื่อกี้ผมผ่านแล้ว ศพผมมาผ่านแล้ว <laughs> ศพผมแม่งร่วงลงไปถึงข้างล่างเลย
แปลว่า command block แม่งเยอะมากเลยเนี่ยดูดิ
ไม่มี command block นะพี่ แบบอย่างนี้สร้างกับมือได้พี่
มีไงตายเกิดตายเกิดไง
ตายเกิดไม่ต้องใช้ command พี่ใจเย็น
ไม่มัน save point เอ้ยเอ้ยโดดนั่นเลยรัวเลยเมื่อกี้เอ้ยมีเอ้ยรู้รู้ทิ้งแล้วรู้ทิ้งแล้ว โดดมุมนี้
อืมแมปไม่โหลดอีกแล้ว
ลง
<laughs> อ๋อเออใช่ map มันต้องใช้ command block ตอน warp ไง
ใช่แล้วเติ้ลมันก็ตายรัวๆ
อ้าว <laughs>
เออแต่มันทำยังไงวะ ท่านมันเหยียบมันเป็นแท่นเหยียบได้ไงวะตอนสีสีทองอะ พี่มันมีอยู่รูนึงพี่ที่ลงได้ยาวๆเลย
อ่ะ
แต่ผมหาไม่เจอ
รูริมไง รูริม
ถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเอาเฮ้ยโอ้โหโดนกระแทกโอ้โหแล้วสีฟ้าเหมือนกัน
เนี่ยผมผ่านแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ทำไมเรายังไม่ผ่านสิบเอ็ด
พี่ มันมี fishing rod ให้อะตกปลากันเปล่า
เขาให้ตกปลารอ
ตกเบ็ดเปล่าตกเบ็ดเปล่า
เหมือนตกปลารอเพื่อนอะอะไรอย่างนั้นอะเมื่อไหร่จะลงมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่ไงมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนั่งไม่ได้ปะ
ทำไมยังไม่ผ่าน
เติ้ลพี่บอกเลยด่านสิบสองยาก
เฮ้ยผ่านอีกแล้ว ฮะพี่
ด่านสิบสอง
พี่โบ๊ทลง
ด่านที่
ยากมาก
มาแล้วบอกผมด้วยนะผมจะได้โยน fishing rod ให้
อ้าว
จะได้โยนเบ็ดตกปลาให้
เมื่อกี้ผ่านแล้วแต่ว่ากระตุก
เฮ้ยเห็นรูนึงเห็นรูนึงเดี๋ยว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  เห็นรู
ใช่มันมีรูรูนึง
นี่ไงเฮ้ยนี่ไง
บอกแล้วเอาพี่โบ๊ทเอาเบ็ดตกปลาไป
เฮ้ยมีรูนึงรูที่แบบยิงยาว
ตกปลาลอยเติ้ลกันดีกว่า เติ้ลมันอยู่ด่านไหนวะเนี่ย
สิบเอ็ด อุ้ย เมื่อกี้ผ่านแล้วอ่ะมันแบบไม่โหลดอีกแล้วอ่ะ
พี่ว่าเติ้ลอยู่อีกนานนะเฟิร์ส
ผมว่าเราได้ปลาหลายตัวอยู่พี่
พี่ว่าเราเปลี่ยน map เลยป่ะป่ะ เติ้ลจะได้เป็น map ใหม่เลยเปิดประตู map ใหม่เลย
อืมมันไม่เปิดนะพี่
ไอ้เติ้ล มาด่านสิบสองแล้วบอกด้วยนะ
อืม
ทิ้ง fishing rod ไว้ <coughs> ได้สิบสองอะทิ้ง fishing rod ไว้ให้ละ
เลเวลสิบสาม
จะจบแล้วนี่หว่าพี่
เออว่ะแต่มันยากขึ้นเรื่อยๆไง
ยากจริงสิบสองนี่ตายไปประมาณห้าสิบกว่ารอบแล้ว
ไม่มีกระจกด้วย
เขาว่าจะต้องเปลี่ยนหัวเพื่อความเก่งไง เพื่อความเก่งของแต่ละตัวเฮ้ยมันไม่ข้างล่างไม่มีน้ำหรอ
มีมีมี
ไม่มีพี่ไม่เห็น
แต่ต้องลงไปอีก
พี่ไม่เห็นน้ำ
<coughs> มันโดดมันเดินลงไปได้วะไม่น่าใช่
พวกนี้มันอาจจะกลัวกัน
อ๋อพี่
ฮะ
ผมเข้าใจแล้วแบบนี้มันทำอะไร
อะไร
เกาะพี่
ฮะ
เกาะ
ก่ออะไร
เกาะเถาวัลย์
ใช่เหรอ
มันผ่านกันไงมันผ่านยังไงเนี่ยพี่
ผมลงมาถึงผมผมเกาะเถาวัลย์เพื่อเก็บกล่อง เนี่ยผมผ่านแล้วพี่
ถามว่าอยู่แถวตรงไหนริมริมปะ
อันสุดท้ายเลย อยู่ตรงกลางอันสุดท้าย ไม่ตรงกลางดิ
อ๋ออ๋ออ๋อเออจริงๆมาให้เกาะให้เกาะเราตั้งแต่บันไดเนี่ย เนี่ยมันมีตั้งแต่ชั้นสองอะ ชั้นลงลงชั้นสามไป
ใช่เกาะเกาะทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ยากเหมือนกันนะยาก
<coughs> แต่พี่แต่พี่จะลงมาเลยยาวๆก็ได้แล้วมาเกาะอันสุดท้ายทีเดียวอะ จังหวะเมื่อกี้ผมฟุกไปกดกดชิปตอนสุดท้ายพอดี
ยากเหมือนกันนะให้เกาะเถาวัลย์เนี่ย พี่บอก
งั้นผมผ่านไปด่านต่อไปเลยนะพี่เพราะผมเก็บกล่องมาแล้ว
อ่าอ่า พี่บอกแล้วมันไม่มีน้ำเว้ย เนี่ยพอจะวิ่งไปหาเถาวัลย์ปั๊บตาย โอ้ย
ด่านสิบ
เอ้า
แล้วก็ปลามีปลามาโอ้โหเวรกรรม
สี่ครับ โอ้พี่โบ๊ทด่านสิบสี่แม่งโคตรยาก
เอ้าเถาวัลย์
ด่านสิบสี่แม่งยากสัตว์
อืมมันผ่านไม่ได้จริงๆนะนี่
เถาเถาเถา เฮ้ยเถาวัลย์ ผมนี่พลาดการเกาะเถาวัลย์มาหลายรอบแล้วครับ แปลว่าผมไม่ใช่ทาซานตัวจริงใช่ไหม
อ่า
เอ้า
You need a website.
เออได้ทีเถาวัลย์ โอ้โหเหนื่อย จะได้เถาวัลย์มา ช่างยากลำบากเสียเหลือเกิน
เอ้ยง่วง
คือผ่านมาบางทีก็ผ่านมาได้นะช่องสามแต่แมปไม่โหลด
มาแล้วสิบสี่
ผ่านไปทำอะไรช่องสาม
ไม่ไอด่านสิบสองเนี่ย
ช่องสามรับยาเต้นบอก
อ๋อ
ครับน่าจะไปรับยาแก้ปวดหัวแล้วเนี่ย
ขอเชิญคุณเติ้ลรับยาที่ช่องสองเลยค่ะ
ค่ะ
อือ
เฮ้ยใครมา
ยาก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 
ยากมากปวดหัวเลยเนี่ยผม
คือแบบลายตา dropper อะ
นั่นแหละคือปัญหา
อยากอยากเล่นแมปใหม่แล้วเนี่ย
โอ้
แม่งไม่ผ่านด่านสิบสองนาที
ไม่เป็นไรเติ้ลผ่านแล้วตอนเนี้ย
อ่ะ ผ่านแล้วเหรอ
จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วตายอีกแล้วครับโอ้โหรออะไรล่ะ
เฮ้ยยากอยู่นะนึงต้องเล็งเลยดี
เฮ้ยพี่อืมเกือบผ่านแล้ว
เกือบผ่านเลยพี่เห็นมึงตายต่อหน้าพี่เลยเนี่ย
เนี่ยเกือบผ่านไม่ไรนิดเดียวเนี่ย
อ้า
ทีเดียวกันด้วย เฮ้ย ชนได้ไงวะ เอ้ยตายตอนจบ
อ่าที่เดียวที่เดียวกันเลย
ไอ้บ้า ปุ๊บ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 แหลกนิดนึงเออตายเลยนั่นไง
เราตายที่เดียวกันบ่อยนะเฟิร์สนะ
<laughs> โอ้โหอกเดียวกันนี่
พี่เปลี่ยนทางบ้างดีกว่า
โอ้ยปวดหัวเลย
ลองเปลี่ยนทางบ้าง เขาเปลี่ยนทางยากกว่าเดิมนะพี่ว่าตอนต้องแบบอยู่ที่ step นิ้ว
โดดมาอีกแล้วไม่สนใจอะไรทั้งนั้
อยู่ที่ step
นเอือ
อยู่ที่ step นิ้วคน นี่พี่ใช้นี่บ่อย
ปุ๊บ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  <laughs> กดคีย์บอร์ดเล่นเลยตอนนี้
เออคือถ้าลงลงที่เฟิร์สลงอ่ะพี่ว่ามัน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 ชิ่งมายากเว้ย
อืมใช่ชิงยากมาก เนี่ยตายแล้ว เดี๋ยวหาทางลงใหม่กัน ผมว่ามันต้องมีทางลงแบบรวดเดียวอะ
เฮ้ย
แต่คือเราต้องหาไงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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  โอเคโอเคไหนลองลองไปลองไปครับท่านผู้ชม หนึ่งสองอ่านั่นไง
อ้าวจ
หนึ่งสอง dropper
หนึ่งเออพี่โบชนผม
ใช่
<laughs> นั่นแหละตอนแรกผมก็ลงไม่ถึงตรงกลางเหมือนกันแหละ
อ่า นะครับ
<laughs>
ไม่ ที พี ก็เราผ่านไปรอบนึงไงก็คือผ่านก็คือผ่านเรามาเล่นเฉย complete แล้ว
รอไอเติ้ลวะเนี่ย
เฮ้ยข้างหลัง
ไอเติ้ลมันไม่มีภาพเดียวพี่
ำไม่มีภาพไหน
มันไม่เห็นภาพเดียวกับเราพี่
นี่
เนี่ยมันไม่เห็นภาพเดียวกับเรา
เครดิต
นั่นสิอยากเห็นมากเลยอ้าว จบแล้วเหรอ
ใช่จบแล้วนี่ก็เครดิตคนสร้างครับ บาบาบา
อ้าวไม่รู้สึก
Thanks for playing ขอบคุณที่เล่นนะครับผมแมป
ครับ
สร้างโดย กลุ่มกลุ่มของ
จี
G-Map
อืม
อยากจะบอกคนสร้างจริงๆนะครับว่า
Build
แบบคุณยากมาก
นี่ไง รายชื่อคนสร้างนะครับผมมีสี่คนนะครับผมคือ Gaming Bomb เอส
เฮ้ยสี่คน
เค
อืม
Elided Elided
อืม
P C แล้วก็สกรีคอกหกหกหก
อืม เฮ้ยเอ้า
อ้าว
อ้าวมีล้วงเล่นอีกแล้วเหรอ
อ้าว
ได้กล่องสีอะไรเฟิร์ส
อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ไงที่ให้กล่องให้ใส่กล่องใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อหาหาเก็บกล่องให้ครบสิบห้าอันนี่ไงครบแล้ว
อ่าแล้ว
กล่องอันนี้แล้วก็กดตรงนี้เพื่อ
เหยียบ
restart map
อ๋อ
อ๋อเล่นใหม่ครับผมโอเคฮะ
อ๋อ
เอาว่าคลิปนี้เราไปเป็นเท่านี้แล้วกัน
ไป
อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเฟิร์สช่องเติ้ลนะครับผมอยู่ใต้ description ผมเลยไว้เจอใหม่ map หน้าหรือ Minigame หน้าหรือว่าอะไรหน้าๆครับผมสำหรับวันนี้ครับจากรับชมนี้
อะไรนะนะฮะ
สวัสดีผมสวัสดีครับเรามาเจอกันครั้งหน้าผมกับการเล่น
สวัสดีครับ
dropper แบบพายเรือครับผมเจอกัน part หน้าผมสวัสดีผมสวัสดีครับ วู้
สวัสดีครับ